โอเคเพื่อนๆ ถ้าใครตอนนี้อยากจะสร้างฐานะนะครับ ให้ฟังคลิปนี้เพราะว่า สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยผมเริ่มจากทำธุรกิจไม่เป็นไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็เอ่อเริ่มจากสูตรที่เรียกว่า Money Tree นะครับ Money Tree เอ่อจากของโรเบิร์ตอาเลนเนี่ยแล้วก็โคตรจะ work อ่ะแล้วผมบอกได้เลยนะ อาจจะให้จะให้ทุกคนไปหนึ่งข้อ You have to master fundamentals. Master fundamental แปลว่าอะไร หลัก basic อ่ะ อันนี้มันไม่ใช่ basic นะ มันเป็นสูตรที่แม่งแบบเป็นสูตรกฎทองคำอ่ะ แต่นี้คุณจะต้องเป็นเจ้านายมัน อ่ะให้ให้เป็นหลักคิดคร่าวๆนี้ที่คนทำธุรกิจจนถึงตอนนี้นะที่ผมเห็นนะคือตอนนี้ผมสร้างสร้างไอสร้างธุรกิจจากจากไอหลักการเก้าเก้าข้อนี้เนี่ยที่เรียกว่าสูตรต้นไม้แห่งเงินเนี่ย Money Tree ต้นไม้แห่งเงิน สิบห้า ปีผมเป็นเออแค่ไม่ถึง สิบ ปีผมก็เป็นพันล้านแล้วอ่ะโอเคป่ะแต่ว่าผมยังทึ่งนะว่าคนสมัยนี้เนี่ยถึงแม้เปิดธุรกิจแม่งก็ไม่มีความเข้าใจเรื่องนี้ แล้วก็ไม่ไม่ถ้าไม่ตกผลึกเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ไม่ไม่เป็นอ่ะพูดง่ายๆก็สร้างธุรกิจไม่ได้ แล้วมันก็จะมีความแต่มีแต่ความทุกข์แล้วก็มีแต่ความไม่อิสระ แล้วก็ทำธุรกิจขาดทุนให้เป็นหนึ่งข้อทุกคน fixed cost คุณต้องต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้ fixed cost คืออะไร ต้นทุน ต้นทุนคุณต้องเลือกธุรกิจที่มันต้นทุนต่ำสุดๆ และคุณต้องควบคุมต้นธุรเอ่อควบคุมต้นทุนและค่าใช้จ่ายของคุณ นี่คือการเป็นนักธุรกิจที่ดีนะครับ แล้วคนส่วนใหญ่ยังไม่ master ยังไม่เป็นเจ้านายของของหลัก basic เรื่องพวกนี้ แล้วแล้วคุณจะไม่มีทางเจ๊งเลย ถ้าต้นทุนแปรผัน variable cost นะครับ ต้นทุนแปรผันของคุณเนี่ยผันไปตามกยอดขาย หมายความว่าต้องมียอดขายก่อนถึงจะมีต้นทุนพวกนั้นได้ แค่คุณรู้เรื่องนี้เนี่ยแม่งไม่มีทางเจ๊งธุรกิจคุณจะไม่มีทางเจ๊งเด็ดขาดแล้วคุณจะมีแต่ความรวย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 เพราะว่าทุกเงินที่เข้ามามันกลายเป็นทับถมให้คุณรวยขึ้นตลอดเวลา มันง่ายมากจากการสร้างความรวยจากความรู้สึกนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะรู้สูตรเต็มของ Money Tree นะครับ มาเจอกันวันที่ สิบเจ็ด นะครับ วันที่ สิบเจ็ดเอ่อรายละเอียดวันที่เจ็ดมกราคมนะครับ สองพันยี่สิบหก ชื่อว่าปีแห่งบุญหล่นทับ
เงิน
เงินหล่นทับ ปีแห่งเงินหล่นทับบุญด้วยทั้งเงินทั้งบุญ <laughs>
<laughs>
แล้วคุณจะได้ปีนี้คุณจะได้มีแต่เงินมาที่มาเซอร์ไพรส์ที่มาแบบว่าทำให้คุณรู้สึก ตื่นเต้นทำให้คุณรู้แบบว่าแปลกประหลาดใจว่าเงินแบบนั้นมาไง ไม่เอาแบบเงินแบบเหนื่อยๆแล้วครับ มาเหมือนก้อนใหญ่ ๆ มาแบบเฮ้ยมาได้ยังไง ก้อนเล็กก็เอานะครับ ก้อนที่มันมาไหลมาหลาย ๆ ทางก็เอาหมดเลยนะครับในผมในสัมมนานั้นผมจะสอนหมดทุกอย่าง และก็มีแขกรับเชิญนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังฟังแขกรับเชิญเลยครับ คือเป็นเอ่อเจ้าแม่อีเวนต์ <laughs> เจ้าแม่อีเวนต์ทำทำเวิร์กช็อปนะครับ เราจะมาทำเวิร์กช็อปต้นไม้แห่งเงินกันนะครับแต่ปีนี้ปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นปีแห่งเงินหล่นทับคุณนะครับ ลุงลูกศิษย์ของผมนะครับ ก็จะมาช่วยสอนด้วยนะครับ นะครับทุกคนมีสูตรที่เรียกว่าต้นไม้แห่งเงิน ผมบอกได้เลยต้นไม้แห่งเงินเนี่ยมันทำให้ผมมันมี เก้า ข้อนะ มันมีทันทำให้ผมเนี่ยจาก สิบห้า ปีที่แล้ว ผมเริ่มด้วยสูตรนี้แล้วสูตรนี้เป็นของเอ่อโรเบิร์ตแอลเลนนะครับเขาผมตามตามสูตรนี้แล้วรวยเป็นพันล้าน มันมี เก้า ข้อ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะให้หลักคิดไปสั้นๆ แต่ว่าเดี๋ยวฟังลุงก่อน วันนี้ลุงมาเยี่ยมผมถึงบ้านเลยนี่
สวัสดีค่ะทุกคนตื่นเต้นนะพวกเราพอพูดเรื่อง Money Tree นะคะเพราะว่าครูเนี่ยก็ได้หลักการนี้จากอาจารย์มาแล้วก็เอามาใช้สร้างธุรกิจเป็นหลายร้อยล้านแตะพันล้านแล้วเหมือนกันเนาะก็อยากจะบอกว่าวันนี้เรียนไป Money Tree ในสัมมนานี้นะที่พวกเราเพิ่งเรียนจบไปมันมีสิ่งที่สนุกไปกว่านั้นก็คือครูคุยกับอาจารย์ว่าเราจะจัดทำเป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับ Money Tree ทุกคนอยู่รู้อยู่แล้วนะว่าครูรุ้งเป็นเจ้าแม่อีเวนต์เป็นเจ้าแม่จัดสัมมนาแบบสไตล์เวิร์กช็อปเพราะฉะนั้นเราจะเอา Money Tree นะคะในการสร้างเงินหลักพันล้านเนี่ยมาทำเป็นเวิร์กช็อปแบบสนุกสนานเลยนะคะและจะเป็นการเรียนที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงหลักการเข้าถึงวิธีการและจดจำไปได้ตลอดเลยว่าเพราะว่าทุกคนเนี่ยได้เล่นกับมันเหมือนเป็นแบบเวิร์กช็อปด้วยและครูก็ตื่นเต้นมากนัดวันกับอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะเสาร์ที่สิบเจ็ดมกราคมนะเราจะจัดสัมมนาและคุณจะได้ทำสัมมนาเวิร์กช็อป Money Tree แบบเต็มรูปแบบเลยบวก Party Birthday Party ของอาจารย์บัณฑิตด้วยนะคะ
ใช่ผม ผมเลื่อนผมผมเลื่อนเอ่อวันเกิดของผมเองนะครับ จากวันที่ เจ็ด ธันวาเป็นวันที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ ทุกคนผมแก่ช้าลงไป หนึ่ง เดือน ต่อไปนี้วันเกิดของผมคือวันที่ สิบเจ็ด มกราคมทุกคน สองพันยี่สิบหก นะครับ
เลิศมากซึ่งอาจารย์บัณฑิตบอกว่าธีมปีหน้าอาจารย์กำหนดให้ลูกศิษย์อาจารย์แล้วว่าจะเป็นปีแห่งเงินหล่นทับ
ใช่แล้ว
ซึ่งมันก็จะตรงกับธีมของ Money Tree เลยนะคะทีนี้ครูอยากจะจัดเป็นเวิร์กช็อปเพราะว่าครูเก่งเรื่องการจัดสัมมนาสไตล์เวิร์กช็อปมากๆทุกคนที่มาจะสนุกสนานพร้อมกับได้ความรู้แบบอัดแน่นเลยและเราจะได้ร่วมปาร์ตี้นะคะซึ่งเป็นแบบวันเกิดอาจารย์เอ่อเอ่อหนุ่มหนุ่มช้าลงไป
อืม อืม
<laughs> นะอีกหนึ่งเดือน
<laughs> เด็กลงอีกเออ
เด็กลงไปอีกวันเสาร์ที่สิบเจ็ดมกราคมนะคะ
สองศูนย์สองหก
สองศูนย์สองหกปีแห่งเงินหล่นทับกับเวิร์กช็อป
ใช่แล้ว
Money Tree บวก Party เต็มรูปแบบนะคะครูจะเป็น host ในการจัดสถานที่เตรียมรอรับลูกศิษย์อาจารย์บัณฑิตทุกคน
อืม
แล้วเราจะมาเจอกันสนุกแน่นอนครูจะร่วมสอนใน part หนึ่งที่ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถเข้าถึงอนาคตแห่งการเงินของพวกเราด้วยเจอกันนะ
ใช่ แล้ว ทั้งปีจะเป็นปีแห่งเงินหล่นทับหมดเลย
ว้าว
ทั้งปีจะมีแต่เงินไหลเข้าหล่นทับ
อืม
แล้วแล้วทำไมต้องใช้คำว่าหล่นทับ เพราะมันมาแบบไม่รู้ตัว มันมาแบบโชคดีจังเอ้ยเราไม่ได้ไม่ได้คาดหมาย
อืม
อันนี้คือเราต้องการแบบนั้น เราไม่ต้องการแบบทำงานห่นักๆเพื่อได้เงิน
ใช
เราต้องการแบบเฮ้ยมามายังไงเนี่ยเงินมันมันมันคืออารมณ์
ใช่ใช่ เพราะว่าถ้าใครคิดว่าพันล้านทำงานหนักเหนื่อยไม่ใช่อาจารย์บัณฑิตเลย
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ครูลุงเลย
ใช่
เพราะว่าเรารู้สูตรแบบนี้แล้วมัน flow มากๆทุกคนจ๋าและปีหน้าอาจารย์จะใส่บรรจุพลังงานนี้ให้กับชีวิตทุกคนเราเจอกันนะเสาร์ที่สิบเจ็ดให้ราคา
อืม
Early Bird เลย
เดี๋ยวลุงให้เลย
ให้ราคา Early Bird เลย
เราไม่ได้คิดกันมาก่อนเลย <laughs>
วันที่ สิบเจ็ด ก็ หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้อเล่นอ่ะอ่ะให้จริงๆ ราคาเต็มควรจะเป็นบัตรใบละ หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท เพราะเป็นสัมมนาเวิร์กช็อป
ใช่ ก็เป็นราเออราคาเต็มนั้นเลย
แต่ว่าแต่ว่าวันนี้นะ
อืม
ถ้าใครจองวันนี้โอนวันนี้จบจึ้งที่ราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทโอ้
ว้าว ราคาดีมาก
ราคาดีมาก
โอเคนะครับ ครั้งเดียวเท่านั้นเนาะเอ่อสำหรับวันนี้เท่านั้นนะครับเอ่อราคาเต็มคือ หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ
ใช่
หลังจากวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาจะเป็นราคานั้นเลยนะครับ
ใช่
อืม
โอเค
โอเคนะครับเอ่อ
แต่ถ้าซื้อ หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาทก็คุ้มอยู่ดี
อืม
นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลงวันนี้ก็คือโคตรคุ้ม แต่ถ้าเกิดว่าเพิ่งดูคลิปนี้ที่หน้าเพจ แล้ว ซี เอฟ หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทก็คุ้มอยู่ดี ราคาไหนสมการได้มา
อืม
tapping energy กับอาจารย์บัณฑิตและครูลุงโคตรคุ้มอยู่ดี
จริงแล้วจริง
โอเคนะคะแล้วมีรอบ super วี
มันสนุกมาก
ไอ พี ป่ะเนี่ย
มี
เออ
Super วี ไอ พี เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับทุกคนเอ่อได้ทั้งออนไลน์ได้ทั้งเจอตัว แล้วก็ได้ private coaching ไปด้วยนะครับ เป็น group coaching สี่ คนนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทมาได้ดินเนอร์แล้วก็มี group coaching ต่ออีกครึ่งวันนะครับหนึ่งวันมา group coaching ต่ออีกหนึ่งวัน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้ครบสูตรหมดเลย รายละเอียดติดต่อทีมงานนะครับ แล้วเราเจอกันมันต้องสนุกแน่
เจอกันนะคะ Birthday Party อาจารย์บัณฑิตครบรอบ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองศูนย์สองหก เจอกัน วู้
บ๊ายบายนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูวิวกันดูวิวนิดนึง นี่คือให้ดูวิวพันล้าน นี่ บ๊ายบาย